สบายดีท่านผู้ชมสบายดีหมดทุกคนเด้อมื้อนี้มารับใช้พระเจ้าเด้อท่านผู้ชมเด้อขอบใจทางโบสถ์ เอฟ แอล บี ซี ดารัสนะท่านผู้ชมเนาะที่ว่าเป็นผู้ใจดีในครั้งนี้เนาะขอพระเจ้าอวยพรเพิ่นไปร้อยเท่าหกสิบเท่าเด้อท่านผู้ชมเด้อทางโบสถ์เด้ออ่ะตอนนี้ค่ะก็เดินทางมาได้ครึ่งทางท่านผู้ชมยังอีกไกลอีกยาวไกลนะท่านผู้ชมเนาะอ่าจะไปมื้อนี้ก็คือครอบครัวอ่าหนึ่งเนาะเพิ่นมีลูกฝาแฝดท่านผู้ชมก็เป็นเด็กน้อยแหละอ้อแอะบอแบะอยู่แหละท่านผู้ชมเนาะอ่าก็ยังอยู่ไกลเติบเพิ่นว่าหากินช่วงนี้ก็บ่ได้เพิ่นก็อาชีพเพิ่นก็เฮ็ดฮั้วเฮ็ดหยังขายจังซี่นะท่านผู้ชมเราจะเข้าไปเบิ่งเนาะว่าหน้าตาครอบครัวเพิ่นเป็นแนวใดลูกเพิ่นเป็นแนวใดนะท่านผู้ชมเนาะจะน่าฮักขนาดใดไปเบิ่งนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อไป
โอ้ น้ำยังนี่เนาะน้องมีเนาะ
เขี้ยวขนาดเนาะ
อืม
น้ำบักก็เขี้ยวท่านผู้ชม
น้ำแดง
<laughs>
ๆเห็ดปูมีน้ำเออต้นไผ่คักขนาดท่านผู้ชมเย็นดีเนาะเงียบสงบไม่มีใครเลย
อืมบ่มีไผเลยมีแต่เรา
บ่มีเพื่อนไปเลยท่านผู้ชมขี่เข้ามาไกลเติบเนาะนี่นะมาแต่ประมาณน่ะหกเจ็ดปีก่อนนะท่านผู้ชม
บ่
มันมาดินน้ำตกตาดแถวนี้เนาะ
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วบ่
มีน้ำตกตาดสองสามแห่งอยู่นี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่ฮู้ว่าเขาจะยังเปิดหรือบ่เนาะแม่จื่อได้ว่าอ่าชื่อว่า
อืม เจอรถแล้วคันหนึ่ง
น้ำตกอ่าตาดสีดาแล้วก็อ่าน้ำตกตาดอิหยังอีกชื่อหนึ่งจื่อบ่ได้เนาะ
ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วท่านผู้ชมเด้อนี่ เข้าไปในเนาะตอนนี้ย่างเข้าไปท่านผู้ชมเพราะว่าก็จะว่ารถมันเข้าไปบ่ได้เนาะเราไปเบิ่งนำกันเนาะว่าเป็นแนวใดท่านผู้ชมพวกปองป่าต่างๆไข่ข้าวมีท่านผู้ชมเอ้ยนี่เครื่องนุ่งเครื่องของขนมเนาะสบายดี
สวัสดี
อ๋อ นี่บ่ลูกฝาแฝด
โดย
อ๋อ โดยเดี๋ยววางเครื่องแป๊บนึงนะ
โอ้กินข้าวแล้วบ่ล่ะ
แล้ว
ซื้อหยังเด้
ใส่ใหญ่ใส่น้อย
ซื้อไส้ใหญ่ไส้น้อย
โดย
อืม
เช
ไส้ใหญ่ไส้น้อย
จักเดือนจักปีอะนี่
แปดเดือน
อ่าหน้าตาน่าสั่งน่าเอ็นดูเนาะ
นี่อายเสื้อสีเหลืองบ่ได้เบิ่งน้องนำ
อืมแม่เฮ็ดหยังเด้อแม่
สานหวด
โอ้แม่สานหวดขาย
สานหวดขายบ่
โดย
ท่านผู้ชมขายอันเท่าไรเด้อเอื้อย
สองพันห้า
อืมเดี๋ยวซื้อซอยเด้อ
เขาซื้อสองพัน โดย
สองพันห้า
แต่ขายอยู่นอกก็สี่ห้าพัน
อืม
แต่บ่ได้ไปไสล่ะ
สองพันห้า
แต่บ่ได้ไปไสเนาะ
มาอุดหนุนมีจักอัน
มี <laughs> หาหกอัน
เออ
<laughs> หวนตัวนั้นแล้วแน่
เออ อุดหนุนทั้งเบิดเด้อเด้อ
โดย
ไหนมีจักอันเอามาให้ อ่า เอาไปยายคนแถวในเมืองเนาะ
โดย
ผู้ยากจนแถวในเมืองก็หลายคือกัน
จ๊ะเอ๋
อยู่นี่บ้านหยังเอื้อย
ทงอุดม
วัด วัดทุ่งอุดม
บ้านทุ่งอุดมเมืองหยัง
เมืองบะเจียง
เมืองบุเตียง
เมืองบาเจียง แขวงหยัง
จำปาสัก
แขวงจำปาสักเนาะ
ตัวนี้น้องไป
อันนี้ผัวบ่
พอพอ
โอ้อันนี้เป็นพ่อเนาะ
โอ้พอสบายดีเด้
อันน่ะแม่นพ่อบ่ติดต่อไปขอความช่วยเหลือ
อ
ลูก
โอ้แม่นลูกอันแม่นแม่นเอื้อยของผู้นี้เนาะ
แม่นแหละ แม่นแหละ
โดย
เอื้อยของผู้นี้
แหมเพิ่นบอกทางมากอะไกลเติบเนาะ
โอ้ยใกล้
เออไกลแฮงอ่า
<laughs> สวนนกกระจอก มาทางตาดสีดา
โดย อ่าตาดธิดาเนาะ
หามาเบิ่งน้องนะหาม
อืมอันนี้เป็นเท่าไรเอื้อยเท่าไร
หวนแล้วก็บ่ไป <laughs> บ่จักสิว่า
ฮะบ่จักสิว่าบ่
จัก
โดย
อ่าบ่จักสิว่าเอาให้เอื้อยเบิดนี่ซะเด้อเอาเอาไว้ซื้อขนมอันนั้นให้เพิ่นเออเห็นบ่ปลากระป๋อง
ขอบใจ
เดี๋ยวเบิ่งอันนั้นบอกเด้อ
โดย
เดี๋ยวน้องสิบอกมีหยังแหน่เนาะ
ของมักอยู่บ่เอ่ย
<laughs> มัก
แล้วก็มีไข่แด่มีหมี่แด่ข้าว
อันนี้ไข่มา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 
อืม
เอ้ยมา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 จักปีก็จักปีเอื้อย
<laughs> เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดหน้างง
ฮะ ฮะ
ตัวนี้มีแผดนี้ไปสามเดือนแปดเดือน
โอ้ห้าก็แปดเดือนบ่โอ้ห้าก็แปดเดือนท่านผู้ชม
โดย ตัวนี้ หกปีตัวนี้
ผู้นี้หกปีเนาะมีไอ้เนาะสามคนเนาะ
โอ้
โดย
แฝดหญิงหรือแฝดชายเอื้อย
แปดสาย
ได้จ้ะ
โอ
สาม้สาย
แฝดชายอันนี้ปลากระป๋องเอื้อยอืม
โดย
ปลากระป๋องเด้อ อันนี้แม่น
อืม
อันน่ะ
เขาก็จมไป
อันนี้ขนมเอาทำหน่อยกิน ขนมมาต่อเด้อเอาแกกินไหม
น้องก็กินได้เหมือนกัน
เอาเขา
เลยอันนี้ข้าวเด้อท่านผู้ชมเด้ออันนี้ข้าวข้าว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
เอา มี
เลยอันนี้มี อ้าว มักอยู่บ่ดีใจบ่มายาว
ดีใจ
ดีใจเห็นไหมเฮ็ดจังซี่เลยดิเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนี่
เฮ็ดนะคะ
ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งอยู่เด้อ
ยกโปแน่ยกโปแน่ฮัม
เฮ็ด เฮ็ด
นี่เฮ็ดสิ
เออ
โอเค
ขอบคุณพระเจ้าเด้อที่คอยซอยเหลือผู้ขา
เอาเอื้อยอยู่กับไผ
เนี่ย
อันนั้นพ่อเพิ่นเด้
พอเพิ่นอยู่คุก
ฮะ
กำลังออกมา
โอ้พ่อเพิ่น
อ่าลงหน้า
ไปเกี่ยวข้าวใส่เอื้อยเพราะให้เอื้อยเขา
เออไปเกี่ยวข้าวบ่
อืม
ให้เขากิน
อ่า เอาส่ง ไปเกี่ยวข้าวเนาะพอไปเกี่ยวข้าวเนาะท่านผู้ชมเนาะเอา
โดย โดย
ส่งเอื้อยใส่ได้บ่
ไปเกี่ยวเขาอยู่หน้า
เออ
ซอยเอื้อย
ปล่อยเขาให้เขาให้น้ำมากิน
เอาทหารใส่เบิ่งทหาร
อืม
ใส่
ใส่เพิ่นเบิ่งแหน่ อ่ะเนี่ยช่วงนี้ก็ยามหนาวเลยเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
เอาให้เพิ่นใส่เด้อ
เออ มักบ่ห้าม ห้ามน้อย
มึงเด้อ
มักบ่
มา
อ่ะอันนี้เอื้อยใส่เพิ่นเบิ่งแหน่เอื้อย เดี๋ยวเจ๊น้อยสิไปเอาส่งชุดในรถมาให้เนาะยังมีชุดในรถอีกเด้อ
ของเด็กน้อย
ของหน่อยเนาะ ของร้านหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอา กะ อันนี้กะ อ่า ทางโบสถ์ เอฟ แอล บี ซี ดารัสเพิ่นให้มานำอ้าวหมอบช่วยเหลือเอื้อยเพิ่นฮักเอื้อยเด้อพระเจ้าเพิ่นฮักเอื้อยเด้อเพิ่นเอามาให้อันนี้ก็แม่นมี
ใจขอบใจ โดย
มีอันนี้ปลากระป๋องอันนี้ไข่อันนี้ข้าวเนาะ
โดย
อืม
ขอบใจหลายๆ
ใจหลายๆเอื้อยเพิ่นว่าอาชีพเอื้อยก็สานหวดเนาะ นี่ก็ซื้อ ซอยเอื้อยเพิ่นอุดหนุนเอื้อยเพิ่นท่านผู้ชมสองสี่ห้าอืมตัวนี้บ่ทันแล้วบ่
มีหวยหวยถ้าได้ ว่าสิเฮ็ดให้มันแล้ว
เออเพิ่นเสร็จแล้วให้เฮา
ไปเฮ็ดให้มันแล้วบ่เอาเฮ็ดให้เฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งแด่เดี๋ยวน้องสิไปเอาเครื่องมาให้อีกอยู่ในรถเนาะให้ร้านหน่อยสองคนท่านผู้ชม
โอ้ เอ้ยหน้าตาจิ้มลิ้มขนาด
เอ้ยเอ้ย
จ๊ะเอ๋
เอ้ยเอ้ย
เพิ่นงงนะว่าผู้ใดมา
หำ หำเอ้ย บ่ได้
<laughs> มื้อหนึงได้จักหน่วยเอ้ย
นบเบิ้งนบเบิ้งลูก นบเบิ้ง
ได้ สองหน่วยแต่ลูกบ่สอ
โอ้ ถ้าว่าแบบเออตั้งใจเฮ็ดตอนลูกบ่ซ้อนี่หน่วยหนึ่งใช้เวลาประมาณจักนาที
นบเพิ่นเบิ่งหันละ เอามือนบเพิ่น นบเบิ่งทุทุ
ประมาณ
ทุ
แปดนาทีนี่แหละ
อ๋อ แปดนาทีก็ไวเนาะ
ทุทุ เฮ็ดเบิ่งหำตัวทุทุเพิ่น ทุทุเพิ่นเบิ่งลูกทุ ทุ
เฮ้
ทุ
ชื่อ
เออ ทุเด้อ
เอ้ยอายกับแพงแพงน้องเนาะ แต่สั่งเนาะฮัมเนาะมีน้องฝาแฝดเนาะ
ครับเอาจับมัน
เกิดบางเรื่องนั่นน่ะมันก็สิ
อ่าเสร็จเรียบร้อย สวยงามดีเนาะ เลย
โอ้บุกขนาด
ลมเมื่อลม
ทำน้อยได้เฮียนอยู่บ่
บ่กะเอาหนองมาดู
อืมห้าปีแล้วเนาะ
โด
เกิดมื้อนี้นะ
หกปี
เนี่ยนะก็เกิดมื้อนี้
โดยไกลไกลมาแต่พุ่นเห็นเห็นอยู่เห็นเด็กน้อยย่างไปโรงเรียน
อืม
เปิดนี่ นักอยู่บ่ อ่ะเอื้อยนี่ก็เก่าเด้อเนาะเอื้อยเปลี่ยนใส่งามๆให้เพิ่นแด่นี่ อืม งามนะเด้
กินน้ำมาพี่
เอ
สุดสีส้มกับสีเหลืองเนาะ
อ เอ อ
กินนะเออ
ดีใจ ตามหาจนเจอเนาะตามหานี่ก็เป็นสองสามชั่วโมงสามสิมาฮอดเฮือนเอื้อย
เออ อืม
กะ
นบเบิ้งนบเบิ้งนะนบ
เข้ามาเลิกขนาด
ถูเลยถูเลย
เพิ่นเบิ้ง
ขอบใจเนอร์เนี่ยเออ
อืม อืมตัวนี้ก็เอื้อยป้าไปเปลี่ยนให้เพิ่นเด้อ
โดย
อีกสามสี่ชุดอืมมีแต่งามๆน้องนาเลือกให้ท่านผู้ชม มีแต่ชุดงาม
นบเบิ้งฮะนบเบิ้งนบเบิ้ง
ๆใจ
นบเพิ่นเบิ้ง
อ่ะตัวนี้ของอ้ายเด้อป้าไปใส่ของอ้าย
โดย ได้บอก
โดยของอ้ายของเจ้าหั่นแหละ
นี่นะสีหน้านี่นะ
นบเบิ้งนบเบิ้งนบเบิ้งฮะ อามนบเบิ้ง
เห็นเห็นแบบเห็นหน้างงเลยนะแบบหน้างงเลยว่ามาแต่ใช้เลยนี่นะ
อืม <laughs>
อืม พระเจ้าอวยพรเด้อแข็งแรงเด้อใหญ่สูงเด้อ
เอาจับดอกเลยจ้ะ จับขนมจับขนม ขนม
ป่อน
เออบ่มีแขวก็ได้เนาะ
มักอื้อมักมัน เออมักอื้อมักหยังต้มป่อน
อืม
ใส่กินเด้อเพิ่น
อืม
บ่ได้เลือก
แต่อยากได้เด้เนาะ เห็นแล้วก็อยากได้เด็กน้อย
กินเลย นั่งเครียดเครียดอีกเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเท่าเนาะ
อืม
อ้ายบ่ปานใดคันได้ห้าแล้วให้สองสามชั่วโมงก็บ่อยากเศร้า
ผู้ใดอายผู้นี้บ่
แม่น
โอ้สมพอเพิ่นเฮ็ดหน้าครึ่งแบบว่างงอยู่ <laughs> อันนี้ผู้อายอันนี้ผู้น้องท่านผู้ชมผู้นี้เกิดก่อนเนาะ แต่ว่าเกิดมือเดียวกัน
เกิดก่อน ผู้นี้เกิดก่อนแต่ผู้นี้เกิดน้ำดังอยู่นะ
เดียวร้อยเดียวกัน
อ๋อ เป็นหยังคือว่าจังซั่น
ฝาแฝดเพิ่นว่า
แปดเป็นว่า
โอ้แพเพิ่นว่าผู้ใดเกิดนำหลังแล้วผู้นั้นเป็นอ้าย
ฝาแฝดเพิ่นว่าแนวนั้นเนาะ
อืม
โอ้
ฝาแฝดเพิ่นว่าแนวนั้น
น้องเมย์ก็บ่เคยฮู้มาก่อนได้นี่คิดว่าผู้ใดออกก่อนผู้นั้นเป็นอ้าย
อืมอยู่โรงหมอแขวงพุ่นน่ะเพิ่นเว้า
อืมแม่นหวะเอ้า พุ่นน่ะ <laughs> เอ็นดูหน้านี่กาย พุ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดนี่นะท่านผู้ชมเบิ่งนำกัน
มีติ่งได้หั่นตำเลิกเป็นติ่งเด้
บ่
งานครัวเพิ่นก็สิประมาณนี้ท่านผู้ชมเมื่อกี้ถามว่า พากันเฮ็ดหยังกินเพิ่นว่ายังบ่มีหยังกินเนาะว่าสิ
หืม
แกงหน่อไม้กินท่านผู้ชมแกงหน่อไม้ตำแจ่วเนาะพอดีมีปองปลามีมี่มีไข่มาให้ท่านผู้ชมก็จะว่าโอ้ดีใจหลายพอดีได้กิน
เออไปไป
อาหารแลงเลยเนาะนี่เด้เพิ่นสิแกงหน่อนี่
บ่
นี่เนาะท่านผู้ชม
บีบใส่
ก็ประมาณนี้เด้อ
เด้แล้วยังเอื้อยนี่แหละ
ขอบคุณพระเจ้าหลายๆ
มี ขอบคุณพระเจ้าหลายๆ
ขอบคุณพระเจ้า
ซอยเรืออันซอยเรือผู้ขา
โดยนี่เด้เพิ่นเอื้อเพิ่นก็ดีใจได้รับพระพรแล้วเนาะ
ใจละลาย
อ่ะบ๊ายบาย
แซ่บบ่ห้ามแซ่บบ่ จื้ออยู่บ่น้องนี่จื้ออยู่บ่คนใดเป็นคนใดฮะ
อืม
<laughs> อยู่ลืมกันก็จื้อเนาะ อ่าเออวันนี้ก็สิได้กลับแล้วเด้อเอ้ยเด้อ โดย
ผู้มาเจียง
ผู้บาดเจียงบ่นี่
ผู้บ่เจียง
อ่ะบ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบายบ๊ายบายเนี่ยฮัมบ๊ายบายบ๊ายบายเนี่ยเอ้ยบ๊ายบาย
อืมมีโอกาสมายามใหม่เด้อบ๊ายบายสบายดี
สบายดี
ติดตามบรรยากาศการเดินทางไปนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อก็ไกลเติบเนาะแต่ในเมืองมาหาผีประมาณจักหลักเอ่ยหูบ่ อ่ะอันนั้นอ้ายหูบ่
สิบหกสิบเจ็ดลักนะ
ประมาณสิบเจ็ดหลักเนาะ ไปกลับกะ
แต่ดาวเหือง
บ่
เอ่อ
กาย
ดูใต้บ่
กาย <laughs> เฉพาะขี่ทางใหญ่อันก็สิบปลายลักแล้วแล้วก็เข้ามาในนี่ก็บ่เลิก
แม่นเขามาทางหลักสิบเด้
อืมตั้งน้ำนะ
ทางอันน่ะทางนี่ก็สิบหลักแล้ว
ประมาณนั้นเนาะ
สิบหลักแล้วเขามาในอีกประมาณจักหลักอ่ะ
หกเจ็ดลัก
ประมาณเจ็ดหลักเนาะ
อืมกลับกันเด้อคนน้อยเด้อ สาวกลับกันเด้
เออเออ
อบ๊ายบาย
เออนบเบิ้งนบเบิ้ง
กลับกันเด้อ
อ่ะทุทุทุ
บ๊ายบายทุทุ
ทุเบิ้ง
ทุ
ไอ้หมอนี่มาจากทุได้เพิ่นทุ
ทุเพิ่นเบิ้ง
<laughs>
ทุ
งานทุ
ทุ
ทุทุ
แล้วป้าแหละทุ
ท
เอุ อ ขอบใจ อ่าขอบใจเด้อทุแปลว่าขอบใจเนาะท่านผู้ชม ตามภาษาเด็กน้อยคันย่อมือใส่แล้วแปลว่าขอบใจ โอ้ท่านผู้ชม บ่าวน้อยเนาะอายุห้าปีเพิ่นอาเพิ่นอาสามาส่งหวด เอ้ยน่าฮักหลายเด้อ โอ้ น่า ขอบใจหลายเด้อ อ่ะโดย
ขอบใจหลายๆเด้อ
เออโดยมีโอกาสสมายามอีกเด้อบ๊ายบาย